ถ่ายหญ้ามอสให้คอนเทนต์เก่าๆเดิมๆนี่แหละค่ะ จังใดกะ ผู้ใดสัก จักเป็นหน่วยให้เป็นดอกดอกค่ะพี่น้องเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ แล้วเขาก็จะมีสีแดงแล้วก็มีสีเขียวสีเหลืองเนาะค่ะ สีเหลืองกับมี นี่ก็เป็นเห็ดนะพี่น้อง แต่ถ่ายธรรมชาติให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เขาก็กินบ่ได้คือกันค่ะยิ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เฮากำลังสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ้ะเพื่อที่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปถึงการตั้งค่าเนาะค่ะเฮาก็ต้องหาคลิปมาลงให้เพิ่นได้ให้แปลว่าเพื่อเป็นการสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ้ะยิ่งผ่านไป60วันแล้ว แห้งยากค่ะพี่น้องเมื่อยเมื่อยค่ะ ไม่ตายนะคะ เป็นต้นไม้สดๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าหญ้าเพิ่นที่พี่น้อง แต่นี่เป็นสีแดงค่ะ ต้นของเขา ใบของเขาลักษณะใบของเขาก็สิประมาณนี้ค่ะ เห็นปะเดี๋ยวยารัศมีเบิ่งชัดๆค่ะ ขึ้นเนาะค่ะเนาะหญ้าเขาขึ้น นี่แหละค่ะเห็ดก็เลยออกดีค่ะ ขันหญ้ามอดขึ้นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคอนเทนต์เก่าๆเดิมๆนี่แหละค่ะ จังใดกะ ผู้ใดสาของประดับประดาในช่วงคริสต์มาสก็นำก็มีแล้วค่ะ บางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งหน่วยเขาใกล้ๆค่ะ เพื่อนๆชมจักหน่อยค่ะ ธรรมชาติหญ้ามอสแต่ว่าเพิ่นขึ้นกับต้นไม้ที่พี่น้องจ้ะต้นไม้นี่ยังคลิปมาลงให้เพิ่นได้ให้แปลว่าเพื่อเป็นการสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ้ะยิ่งผ่านไป60วันแล้ว แห้งยากค่ะพี่น้องเมื่อยเมื่อยค่ะยารัศมีเสเบื้องต้นนี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ไปใส่ในการเพื่อนๆชมจักหน่อยค่ะ ธรรมชาติหญ้ามอสแต่ว่าเพิ่นขึ้นกับต้นไม้ที่พี่น้องจ้ะต้นไม้นี่ยังการเป็นครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง ในแต่ละมือก็ต้องหาคอนเทนต์มาลงหางานมาส่งให้เพิ่นค่ะ หางานมาส่งเป็นประจำทุกวันเฮาต้อง speed ตัวเองค่ะยายรัศมีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรค่ะ ก็มีรอบตัวนี่แหละค่ะ คอนเทนต์ของยายรัศมีกะเป็นการเดินรอบป่า ประดับประดาในช่วงคริสต์มาสก็นำก็มีแล้วค่ะ บางคนก็อาจสิเคยเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งหน่วยเขาใกล้ๆค่ะ คอนเทนต์เก่าๆเดิมๆนี่แหละค่ะ จังใดกะ ผู้ใดสักไม่ตายนะคะ เป็นต้นไม้สดๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าหญ้าเพิ่นของ นี่ก็เป็นเห็ดนะพี่น้อง แต่ถ่ายธรรมชาติให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เขาก็กินบ่ได้คือกันค่ะ ยิ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เฮากำลังสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ๊ะ เพื่อที่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปถึงการตั้งค่าเนาะค่ะ เฮาก็ต้องหา นี่พี่น้อง แต่นี่เป็นสีแดงค่ะ ต้นของเขา ใบของเขา ลักษณะใบของเขาก็สิประมาณนี้ค่ะ เห็นปะ เดี๋ยวยายรัศมีเบิ่งชัดๆค่ะ ยิ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เฮากำลังสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ๊ะ เพื่อที่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปถึงการตั้งค่าเนาะค่ะ เฮาก็ต้องหา นี่พี่น้อง แต่นี่เป็นสีแดงค่ะ ต้นของเขา ใบของเขา ลักษณะใบของเขาก็สิประมาณนี้ค่ะ เห็นปะ เดี๋ยวยายรัศมีเบิ่งชัดๆค่ะ การเป็นครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง ในแต่ละมื้อก็ต้องหาคอนเทนต์มาลง หางานมาส่งให้เพิ่นค่ะ หางานมาส่งเป็นประจำทุกวัน ยายรัศมีเสเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้เพิ่นก็ไปใส่ในการไอ้ธรรมชาติกับมาย่างป่านำกันเด้อค่ะ มาเดินป่าด้วยกัน นั่นแหละค่ะ ลูกชายกับลูกสาวเนาะค่ะ ในการเดินป่า การเป็นครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง ในแต่ละมื้อก็ต้องหาคอนเทนต์มาลง หางานมาส่งให้เพิ่นค่ะ หางานมาส่งเป็นประจำทุกวัน ถ่ายหญ้ามอดให้ ยายรัศมีเสเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้เพิ่นก็ไปใส่ในการขึ้นเนาะค่ะเนาะ หญ้าเขาขึ้น นี่ล่ะค่ะ เห็ดก็เลยออกดีค่ะ คันหญ้ามอดขึ้นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ยิ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เฮากำลังสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปถึงการตั้งค่าเนาะค่ะ เฮาก็ต้องหา นี่ก็เป็นเห็ดนะพี่น้อง แต่ถ่ายธรรมชาติให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เขาก็กินบ่ได้คือกันค่ะ ไม่ตายนะคะ เป็นต้นไม้สดๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าหญ้าเพิ่น ยายรัศมีเสเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้เพิ่นก็ไปใส่ในการคลิปมาลงให้เพิ่นได้ให้แบบว่าเพื่อเป็นการสะสมนาทีเนาะพี่น้องจ๋า ยิ่งผ่านไป 60 วันแล้ว แฮ่งยากค่ะพี่น้อง เมื่อย เมื่อยค่ะ ยายรัศมีเสเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้เพิ่นก็ไปใส่ในการ เฮาต้องสปีดตัวเองค่ะ ยายรัศมีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรค่ะ ก็มีอยู่รอบตัวนี่แหละค่ะ คอนเทนต์ของยายรัศมีกะเป็นการเดินรอบป่า เพื่อนๆชมจักหน่อยค่ะ ธรรมชาติ หญ้ามอส แต่ว่าเพิ่นขึ้นกับต้นไม้ที่พี่น้องจ้ะ ต้นไม้นี่ยัง ยายรัศมีเสเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้เพิ่นก็ไปใส่ในการ นี่ก็เป็นเห็ดนะพี่น้อง แต่ถ่ายธรรมชาติให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เขาก็กินบ่ได้คือกันค่ะ จักเป็นหน่วยให้เป็นดอกดอกค่ะพี่น้อง เขาจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ แล้วเขาก็จะมีสีแดง แล้วก็มีสีเขียว สีเหลืองเนาะค่ะ สีเหลืองก็มี เฮาต้องสปีดตัวเองค่ะ ยายรัศมีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรค่ะ ก็มีอยู่รอบตัวนี่แหละค่ะ คอนเทนต์ของยายรัศมีกะเป็นการเดินรอบป่า คอนเทนต์เก่าๆเดิมๆนี่แหละค่ะ จังใดกะ ผู้ใดสาย ถ่ายหญ้ามอสให้ นี่ก็เป็นเห็ดนะพี่น้อง แต่ถ่ายธรรมชาติให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้เขาก็กินบ่ได้คือกันค่ะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็มีเพิ่นเอาไปประดับคือกันที่พี่น้องจ้ะ ต้นเขาค่ะ การเป็นครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง ในแต่ละมื้อก็ต้องหาคอนเทนต์มาลง หางานมาส่งให้เพิ่นค่ะ หางานมาส่งเป็นประจำทุกวัน ป่าของ การเป็นครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง ในแต่ละมื้อก็ต้องหาคอนเทนต์มาลง หางานมาส่งให้เพิ่นค่ะ หางานมาส่งเป็นประจำทุกวัน เพื่อนๆชมจักหน่อยค่ะ ธรรมชาติ หญ้ามอส แต่ว่าเพิ่นขึ้นกับต้นไม้ที่พี่น้องจ้ะ ต้นไม้นี่ยังคอนเทนต์เก่าๆเดิมๆนี่แหละค่ะ จังใดกะ ผู้ใดสายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็มีเพิ่นเอาไปประดับคือกันที่พี่น้องจ้ะ ต้นเขาค่ะ ขึ้นเนาะค่ะเนาะ หญ้าเขาขึ้น นี่ล่ะค่ะ เห็ดก็เลยออกดีค่ะ คันหญ้ามอดขึ้นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าหญ้ามอดให้ การเป็นครีเอเตอร์เนาะพี่น้อง ในแต่ละมื้อก็ต้องหาคอนเทนต์มาลง หางานมาส่งให้เพิ่นค่ะ หางานมาส่งเป็นประจำทุกวัน เฮาต้อง